พร้อมเปิดให้เช่าแล้วค่ะ มีใครกำลังหาบ้านเช่าอยู่ไหมคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำบ้านเดี่ยวสองชั้นให้เช่าค่ะ พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านโครงการ Pruksa Ville เจ็ดสิบสาม พัฒนาการ สามสิบแปด เข้าออกได้หลายเส้นทาง ภายในหน้าบ้านนะคะ จอดรถได้ถึงสองคันเลย ด้านข้างมีสวนหญ้าจริงให้น้องๆหนูๆได้วิ่งเล่นได้อีกด้วยค่ะ ขนาดเนื้อที่ของบ้านหลังนี้นะคะ สามสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว การตกแต่งของบ้านหลังนี้นะคะ สวยมากๆเลย ดูอบอุ่นไปแบบค่ะ ห้องครัวเจ้าของตกแต่งคุมโทนสุดๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีให้นะคะ มีการกั้นประตูกระจกให้ด้วยค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวไปอีก ห้องน้ำชั้นล่างก็กว้างมากๆเลยนะ เอาจริง ไปดูชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะ ชั้นนี้นะคะมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ อยู่เป็นครอบครัว สองถึงสี่ คนได้สบายมากๆเลยค่ะ